วิมลแม่โจ้ยูนิตี้ และลู่ที่ หก วชิรยา อบจกำแพงเพชร
ที่สิบห้า เดี่ยวผสม หนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบสาม ปีชาย ชุดที่สอง ลู่ที่หนึ่ง ไอศูนย์ ท่าวังผา ลู่ที่สอง ณัฐดนัย อรพิน ลู่ที่สาม สุรวิทย์ ยูทีดีสวิม ลู่ที่สี่ วสิทธิ์ รวิพล เพชรบูรณ์ และลู่ที่ห้า ชวันวิทย์ น่านสวิม
Check your mark.
ใหญ่เร็ว
รายการที่สิบห้า เดี่ยวผสม หนึ่งร้อยเมตร
ไปลูกไป
รุ่นอายุ สิบสาม ปีชาย ชุดที่สาม ลู่ที่หนึ่ง อมรพงษ์ โรจนวิทย์ ลู่ที่สอง วัฒนะ จิตตาวิทยา ลู่ที่สาม กฤตนภัทร อรพิน ลู่ที่สี่ วุฒิพัฒน์ จิตตาวิทยา และลู่ที่ห้า ณัฐนันท์ จิตราวิทยา